เจอกันที่เคยนะครับผมเกซ่าพาตะลุยนะครับผม นี่เราก็มาเลาะยิงปลานะครับนี่ 9:30 แล้วนะครับผม มีเวลาแค่เที่ยงนะ เรามีเวลาสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงครับผมเดี๋ยวเราวน หมายที่เรามาที่ที่แล้วนะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมมาลองวนดูทางนู้นเนี่ยเจอหลายตัวอยู่แต่ยิงได้แล้ววันนั้นเดี๋ยววนกลับไปดูนู้นมีจะเจอเปล่าวันนี้ วันนั้นวนกลับมาช่วงเย็น ช่วงบ่ายครับผม พอเจอตัวอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวไปติดตามช่วงครับผมไปเพื่อการไม่เสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราดูนี้ สักพักนะครับผม ว่ามีตัวหรือไม่ ไป
มาครับผมจังหวะนี้เราก็มาดูนะครับ เรายิงได้ปลาช่อนมาตัวนะครับ เข้าใจผิดนะครับว่าตอนที่ยิงเปิดกล้องแล้ว แล้วก็ตอนที่เดินมา ปิดกล้องอยู่นะครับผมกลายเป็นสลับกันอยู่นะครับ ผมเลยไม่ได้จังหวะยิงเลยนะครับ ผมแต่ว่าก็ยังได้ตัวนะครับ ผมตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับ ผมก็พอได้กินอยู่นะครับผม ไปติดตามรับชมกันต่อครับผมไป
เปิดไม้ขึ้นจิบ
มาครับผมมาดูจังหวะนี้ครับ เราก็ยิงไปแล้วนะครับผมปลามันลงมาก่อนนะครับ ผมมันก็เลยข้ามนะ
ข้าม
เอาเดี๋ยวเราม้วนสายขึ้นมาเสร็จเดี๋ยวเราย้ายไปหมายนู้นดีกว่าครับผมไปตามชมกันต่อครับผมไปครับผม
ไม่ไหวเลยนอนนิ่ง โยง
นะครับผมจังหวะนี้ยิงไปลูกโดนอะไรไม่รู้ข้างล่างนะครับ
โยน
ลูกคดไปเลย
ตัว
ก็ปลามันว่ายไม่หยุดนะครับ ยิงไม่ทันครับผม
ข้าง
มาครับผมมาดูจังหวะนี้นะครับผมปลาที่นี่ก็ค่อนข้างจะเปรียวนะแต่ว่ามันว่ายไม่หยุดเลยแล้วก็หันปืนมาติดต้นไม้นะครับผมแล้วเราก็ยิงไปนะครับผมไป มาลุ้นกันครับผม
โอ้โห ไอ้ห่า ต้องเปิดกล้อง โอ้ย โดนว่ะ เอาโดนเหรอ ว่าไม่โดน ทีแรกไม่ได้เปิดกล้องเลย ขึ้นจิบอยู่ นั่งลืมนึกเปิดกล้องแล้ว ไม่ได้เปิดกล้อง เปิดกล้องแล้วก็ยิงครับผม โดนหาง โดนก็ลำบากเลยครับผม ขึ้นไม่ได้ ก็นึกว่าไม่โดนไม่วิ่ง ไม่รู้ว่ากล้องเปิดทันหรือเปล่าครับผม นี่ครับ โดนเข้า หน่อยเดียวเองจะหลุดอยู่แล้ว เดี๋ยวผม ใส่ครึ่งโลได้ นี่โดนหน่อยเดียวเองจะหลุดอยู่แล้ว เราก็นึกว่าไม่โดน เงียบเลย กล้องก็ไม่ได้เปิดเลยทีแรกลืมก็เปิดกล้องแล้ว นั่งรอเอ้าอีกปลาจิบ ดูโอ้โห นึกได้ลืมเปิดกล้องครับแล้วก็เปิดกล้องแล้วก็ เปิดกล้องแล้วก็ยิงไปไม่รู้ว่ากล้อง จับภาพทันหรือเปล่านะ จะไม่ทันก็เสียดายเลยโหจิบไปสวยด้วย เอาทุกต่อ จะได้เลย จอดไปสวยเลย ต่อครับผม นี่นะ ดูต่อครับผมแป๊บหนึ่ง จะเจออีกเปล่า เจอร่องมาหลายที่วางติดดินยิงไม่โดน แล้วเราก็นั่งดูไปเรานึกว่าเปิดกล้องไปแล้ว
นะครับผมหมดเวลาครับผมกลับบ้านดีกว่าครับผมไป กลับบ้านกันครับผม
มาครับผม ทีนี้ก็ได้มา2 แต้มครับผม2 ชั่วโมง2 แต้ม ไอตัวครึ่งโลตัวครับผม ตัวป๊อกตัว นี่เราก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าเขาว่ากันใหม่ครับผมตอนนี้เวลาน้อยครับผมเดี๋ยวเย็นทำงานต่อไม่ไหวนะครับผมไป นี่ก็ไว้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเกตซ่าพาลุยนะครับผม นึกว่าจะแห้วซะแล้วแต่ยังไม่แห้วครับผมพอได้แต้ม ไปก่อนครับผม เอา
หมด
สวัสดีครับ
มันหมดยังต้องไปชงใหม่ เดี๋ยวหมดชุดเนี้ยมึง